สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันกับที่นี่ลูกทุ่งกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้มีเรื่องราวข่าวสารของน้องไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์นะครับซึ่งต้องบอกว่ากลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองในวงการลูกทุ่งบ้านเราไปแล้วนะครับสำหรับไรอัลกาจบัณฑิตจำปาศิลป์นักร้องวัย 19 ปีนะครับเมื่อเจ้าตัวสร้างสถิติด้วยการเป็นแชมป์ประกวดร้องเพลงในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคทางช่อง Workpoint ยาวนานมากเลยนะครับถึง 200 สมัยไม่เพียงแค่ความสามารถในการร้องเพลงเท่านั้นนะครับที่สมควรได้รับคำชื่นชมหากแต่แนวคิดและก็มุมมองของเด็กหนุ่มคนนี้ก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมไม่น้อยเช่นกันครับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับคือหนึ่งในประวัติศาสตร์ของรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคครับที่ต้องบอกว่าครองแชมป์ยาวนานมากเป็นประวัติศาสตร์เลยนะฮะถึง 200 สมัยด้วยกันด้วยเงินรางวัลสะสมจำนวน 5,436,889 บาทและก็ยังได้บริจาคช่วยเหลือคู่แข่งในทุกๆสัปดาห์นะครับรวมเป็นเงิน 1,406,377 บาทจนถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติประจำรายการนะครับหลังจากนั้นไรอัลก็ประกาศสละตำแหน่งเองนะฮะเพื่อที่จะเปิดทางให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นเนี่ยมาร่วมแข่งขันในรายการนี้นะครับเพื่อที่จะนำเงินไปสานฝันต่อไปนั่นเองครับและไม่นานมานะครับไรอัลกาจบัณฑิตก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะนักร้องรวยโชคครับทำหน้าที่ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันและก็มีหน้าที่เพิ่มโอกาสได้ดาวในรอบเสี่ยงโชคด้วยการร่วมร้องเพลงชิงดาวให้กับแชมป์ประจำสัปดาห์หรือว่าแชมป์ประจำวันนะครับเรียกว่าถึงจะไม่ได้อยู่ในฐานะแชมป์แต่ไรอัลก็ยังคงอยู่คู่กับรายการไม่ไปไหนครับกลายเป็นตำนานบทใหม่ไปเป็นที่เรียบร้อยล่าสุดครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับคืนวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคมนะครับเทปรายการร้องข้ามกำแพงได้ออกอากาศนะครับซึ่งเทปดังกล่าวนั้นก็ได้ไรอัลกาจบัณฑิตนะครับมาร่วมรายการเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับและก็ได้หม่ำจ๊กมกนะครับผู้บริหารค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดมาเป็นนักร้องหลังกำแพงร่วมร้องเพลง featuring ด้วยกันนะครับกับบทเพลงของไมค์ ภิรมย์พรครับยาใจคนจนต้องบอกว่าพอเทปดังกล่าวออกอากาศไปปุ๊บนะครับก็ถือว่าคว้าเรตติ้งพุ่งสูงปรี๊ดเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าถล่มทลายกันเลยทีเดียวยังไงก็ติดตามเทปย้อนหลังได้นะครับทางช่อง YouTube Workpoint Official นั่นเองครับและที่สำคัญนะครับไรอัลก็ยังมีเพลงให้กับแม่ๆและก็แฟนคลับได้ติดตามรับฟังกันในช่อง YouTube ของค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดอีก 2 เพลงด้วยกันนะครับก็คือเพลงรักเก่าข้างกองฟางและฉันรักเพลงลูกทุ่งเร็วๆนี้นะครับอาจจะมีซิงเกิลที่ 3 ออกมาให้แม่ๆแฟนคลับได้ติดตามรับฟังกันรอติดตามฟังกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ